สวัสดีครับบ่าวทัดมาแล้วครับพี่น้องครับเกษตรอีสาน Channel มาแล้วครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับทั่วประเทศนะครับเด้อ ที่เข้ามาอุดหนุนต้นพันธุ์สวนเกษตรอีสาน Channel นะครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นต้นพันธุ์ฮอร์โมนมุงล้อมสวนนะครับพี่น้องครับความรู้สาระดีๆนะฮะ มื้อนี้สิมานะครับแจ้งข่าวสำหรับต้นพันธุ์เฮานะครับพี่น้องครับ ฝรั่งกิมจูพุทราสามรสนะครับพุทราทุกสายพันธุ์แล้วก็รวมถึงฝรั่งใส่แดงหงเปาซือนะฮะ ครับพี่น้องครับสำหรับกระทงใหญ่นะครับพุทราสามรสเฮานี่ เบิดเลยนะครับเด้อพี่น้องครับ ยังอยู่นี่120ต้นครับพี่น้องครับ เนาะกะจะส่งไปนะครับ สระแก้วนะฮะ แล้วก็ ฝรั่งกิมจู70ต้นนี่สิไปยโสนะครับ พุทราสามรส10ต้นนี่ก็ไปยโสเจ้าเดียวกันนะครับ พี่น้องครับเนาะ นะครับมื้อนี้บ่าวทัดทำความสะอาดนะครับในแปลง ต้นพันธุ์ นะครับ ส่วนเจ้านี่นะครับไปขอนแก่นนี่ครับ2 180ต้นนะฮะ180ต้น แล้วก็ฝรั่งไส้แดง20ต้นเป็น200นะฮะ200ต้นนะฮะ ส่วนเจ้านี่นะฮะเจ้านี่150ต้นนะครับพี่น้องครับ ลูกค้าเฮาทั้งโพไซนะครับจังหวัดอุบลนะครับพี่น้องเนาะอำเภอโพไซนะฮะสิมาเอามืออื่นนะครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับตัวนี้ก็จะ บ่ค่อยงามปานใดเนาะใบเพิ่นร่วงในช่วงหน้าฝนนะครับพี่น้องครับบ่าวทัดทำการฟักฟื้นไว้อยู่นะฮะ กำลังแตกยอดใหม่สนั่นเลยครับพี่น้องครับ จังสิได้ทำการนะครับ ตัดยอดปลานะครับแล้วก็ทำการ ฟื้นฟูสภาพพร้อมส่งจังสิส่งให้พี่น้องเนาะนะฮะ ครับ สำหรับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไปสกลนครนะครับพี่น้องครับเนาะ50กว่าต้นนะฮะ เหลือกระแถมนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับฝรั่งนะฮะกิมจูเฮานะครับพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจสวนเกษตรอีสาน Channel มาโดยตลอดนะครับพี่น้องครับต้นพันธุ์เฮาสวยๆงามๆนะครับพี่น้อง รับประกันสายพันธุ์แท้ทุกต้นพันธุ์ทุกสายพันธุ์นะครับพี่น้องครับที่จำหน่ายและจัดแจงส่งนะฮะ ทั่วประเทศไทยและลาวนะครับพี่น้องครับเนาะ อ่ะสำหรับ รุ่นนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะเริ่มออก เอาขึ้นรถนะครับ วิ่งตรงเขายโสนะครับพี่น้องครับเนาะ ส่งยโสแล้วก็จะไปขอนแก่นนะครับไปขอนแก่นแล้วก็สิลงกรุงเทพนะฮะ นะครับพี่น้องครับไปทำการขึ้นต้นพันธุ์นะครับพี่น้องครับ ส่วนพุทราสามรสสิมา1,000ต้นนะครับพี่น้องครับแล้วก็ใส่แดงหงเปาซือนี่มา500ต้นนะฮะ ส่วนพี่น้องท่านใดนะครับวางแผนไว้ว่า จะให้บ่าวทัดจัดส่งให้หรือว่าทำการนะครับเตรียมที่เตรียมทางไว้อยากปลูกนะครับ ที่เคยโทรมาหาบ่าวทัดล่วงหน้าและที่กำลังคิดว่าจะปลูกนะครับพี่น้องครับกะจับจองนะครับเด้อ สำหรับตรงต้นใหญ่นี่กระทงละ60 บาทนี่บ่าวทัดขายเบิดแล้วนะฮะพี่น้องครับต้องรออีกประมาณ2 เดือนจังสิมาใหม่สำหรับต้นกระทงใหญ่นะฮะ พี่น้องครับกระทงใหญ่กระทงน้อยมันบ่ใช่เรื่องมันบ่ใช่ปัญหานะครับพี่น้องครับไม่สำคัญนะฮะ สำคัญแค่มันต้นสวยกว่ากันแค่นั้นเองมันต้นสูงกว่ากันแค่นั้นเองนะครับต้นน้อยต้นใหญ่ราคาก็แตกต่างกันออกไปนะครับพี่น้องครับเอาไปปลูกมันก็ใหญ่คือเก่านะฮะ ขอให้เฮาดูแลนะครับหลักๆเลยคือวัชพืชนะครับแล้วก็ปรสิตนะครับต้องดูแลนะฮะอย่าให้เข้าหานะฮะ การปลูกควรจะดูแลด้วยปุ๋ยนะครับพรวนดินนะฮะในช่วงหน้าแล้งนะครับคลุมด้วยฟางนะครับให้น้ำนะครับอาทิตย์ละ2 ครั้งนะฮะ ให้แค่ชุ่มนะฮะพี่น้องครับการปลูกบ่ต้อง รองก้นหลุมนะครับไม่ต้องรองปุ๋ยนะฮะปลูกได้1 อาทิตย์ค่อยใส่ปุ๋ยสูตร15 15นะครับ สำหรับฝรั่งกิมจูก็ง่ายๆนะครับสบายๆแต่สำหรับพุทราเนี่ยพี่น้องก็ต้องเบิ่งต้นปลาอยู่ด้านล่างใหญ่ขึ้นได้แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ปลูกไปได้ประมาณเดือนหนึ่งเขาจึงปาดผ้าเทปพันแผลนี่ออกนะฮะ นะครับพี่น้องครับต้นปลาก็จะอยู่ด้านล่างแนวนี้นะฮะเป็นน้ำได้หลายจังซี่นะ เราก็ดึงออกแค่นั้นเองนะครับถ้าบ่อยากให้ต้นเพิ่นบอบช้ำเราก็มีกรรไกรเด้อพี่น้องเด้อ เดินในหัวในสวนยางในหัวในสวนควรจะมีกรรไกรติดไม้ติดมือครับพี่น้องครับเพื่อนะฮะ การเกษตรของเฮานะครับพี่น้องครับเนาะที่จะออกมาดีนะครับ หนีบแก๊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 บครับพี่น้องครับกรรไกร อันละ100พี่น้อง <laughs> นี่บ่าวทัดซื้อมานี่ของโซโล่พี่น้อง อันละ100แค่นั้นเองนะครับ อย่างในสวนจำเป็นต้องมีกรรไกรถ้าเราเป็นเกษตรกรนะครับหนีบแก๊บนะฮะงาใดบ่ดีนะครับหนีบออกนะครับ หนีบออกจังซี่นะครับพี่น้องครับนี่นะฮะ สะดวกสบายนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวทัดมาแจ้งข่าวนะฮะสำหรับต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์พุทราสามรสในสวนบ่าวทัดตอนนี้นะครับขายต้นละ50 บาทนะครับเพื่อเป็นกระทงน้อยนะฮะ มารอบนี้ต้นสวยต้นงามคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงนะฮะราคาก็ยังคงที่อยู่ที่ต้นละ50 บาทนะครับในช่วงหน้าแล้งนะฮะ ถามว่าหน้าแล้งนี่ มันช่วงไหนนะครับหน้าแล้งก็คือ พอฝนออกไปแล้ว นะครับพอย่างเข้าสู่หน้าหนาวก็หมายถึงแล้งนะฮะ หน้าหนาวไม่มีฝนนะฮะหมายถึงแล้งนะฮะ เฮาปลูก เฮาสามารถดูแลง่ายให้น้ำเป็นเวลานะครับ คลุมฟางให้ปุ๋ยเป็นเวลาได้นะฮะต้นเติบโตได้ดีในช่วงหน้า ปลายฝนไปหานะครับพี่น้องครับ หน้าหนาวไปหาต้นฝนอีกปีหน้านะครับพี่น้องครับ ปลูกเลยครับพี่น้องครับ ถ้าปลูกอย่าปลูกหน่อยถ้าปลูกหน่อยบ่าวทัดบ่แนะนำให้ปลูกนะฮะ นอกจากว่าเฮาสิเอาไปปลูกผสมผสานกับพืชอย่างอื่นนะฮะ การปลูกเพราะว่าเราต้องใช้เวลากับเพิ่นนะครับแล้วก็ ยามออกผลผลิต เขาควรสิให้ผลผลิตเฮาคุ้มค่ากับเวลาที่เราสูญเสียไปนะครับพี่น้องครับ สนใจติดต่อเข้ามาเบอร์ 0820250297 นะครับพี่น้องครับ บ่าวทัดกะ ยุ่งนะฮะ ค่อนข้างที่จะยุ่งกับต้นพันธุ์อยู่นะครับบ่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปถ่ายทำ นะครับพี่น้องครับเนาะคือ YouTube ท่านอื่นพอปานใดนะฮะ ถ้าได้ไปก็ไปแบบต่อเนื่องนะฮะถ้าบ่ได้ไปก็บ่ได้ไปต่อเนื่องแนวนี้ก็เนื่องจากว่าเฮาเฮ็ดงานในสวนนะฮะ เกิดประโยชน์ทั้งสองอย่างสองมุมนะครับพี่น้องครับเนาะ ถ้าแม่นได้ถ่ายทำตลอดทำหาคลิปล่าคลิปอย่างเดียวนี่คือ มีผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านแล้วปานนี้นะฮะ คือบ่าวทัดนี่ ส่วนมากก็จะนี่แหละครับพี่น้องครับ ไป หาต้นพันธุ์นะครับ แล้วก็เฮ็ดต้นพันธุ์นะครับพี่น้องครับเนาะ ให้พี่น้องได้ปลูกกันนะครับพี่น้องครับแล้วก็คอยรับสายดูแลลูกค้าหลังการขายอยู่นะครับพี่น้องครับบ่าวทัดบ่ได้มีหน้าที่ออกถ่ายทำอย่างเดียวนะฮะ พอสิได้มีเวลาปานนั้นแล้วก็พอสิได้นำเสนอผลงานเกี่ยวกับ ทางด้านการออกคลิปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับเนาะ มีเวลาก็จังว่ากันนะครับบ่มีเวลาแนวนี้ก็เอาไว้โอกาสหน้านะฮะ เยี่ยมยามถามข่าวส่วนมากก็จะไปเยี่ยมยามถามข่าวลูกสวน FC เพียงสันนะครับพี่น้องครับเนาะ ครับพี่น้องครับ ฝากขอบบุญขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านคือเก่าคือเดิมนะฮะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวทัดสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะครับพรุ่งนี้นะฮะ วันเสาร์นะฮะ ลูกค้าจะมาจากโพไซนะครับมาเบิ่งงานสวนฝรั่งกิมจูแล้วก็ มาเอาต้นพันธุ์ไปนะครับ150ต้นนะฮะมีแถม4ต้นนะฮะ นี่ครับ150ต้นนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับ150ต้นนะครับแถวละ10ต้นนะฮะแถม4ต้นนะฮะ กะหลังจากส่งลูกค้าขึ้นรถแล้วเอาต้นพันธุ์ขึ้นรถแล้วนะครับบ่าวทัดก็จะทำการขนต้นพันธุ์ขึ้นรถคือกัน นะครับ ก็จะมุ่งหน้านะครับขอนแก่นนะครับปลายทางนะฮะ นครปฐมนะครับราชบุรีนะฮะ2จังหวัดนะฮะพี่น้องครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ